สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติท่านสมาชิกทุกท่านค่ะดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มนะคะขอต้อนรับเข้าสู่การประชุมสมาชิกประจำเดือนค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นการประชุมสัญจรครั้งที่ 1 ในรอบปี 2556 เส้นทางกรุงเทพกับจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในการประชุมประจำเดือนทุกครั้งนะคะเราจะได้ชมวิดีโอ Presentation ประมาณ 15 นาทีค่ะซึ่งเป็นการสรุปกิจกรรมไฮไลท์เรื่องเด่นกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาในรอบเดือนซึ่งในรอบเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน 2556 นี้นะคะ เรามีเรื่องเด่นๆที่สรุปเป็นกิจกรรมให้ท่านได้ชมถึง 9 เรื่องด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปชมกิจกรรมเรื่องเด่นๆต่างๆนั้นเราไปชมสถิติตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยว่าเมื่อเปรียบเทียบกับต้นปีแล้วเป็นอย่างไรแต่เชื่อว่าทุกคนต้องยิ้มนะคะเพราะว่าเป็นสถิติและเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าดีใจอย่างมากเลยค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทยในรอบเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 1 ถึง 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 รวมทั้งสิ้น 226,668 คน เพิ่มขึ้น 44.15% เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงนี้ของปีที่แล้ว และสรุปจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2556 รวมทั้งหมด 2,184,644 คน หรือเพิ่มขึ้น 43.60% โดย 5 อันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 คือ อันดับ 1 จากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 762,046 คน เพิ่มขึ้น 91.85% อันดับที่ 2 จากสหพันธรัฐรัสเซียจำนวน 358,502 คน เพิ่มขึ้น 50.12% อันดับ 3 จากประเทศญี่ปุ่นจำนวน 141,352 คน เพิ่มขึ้น 80.90% อันดับที่ 4 จากประเทศอินเดียจำนวน 101,132 คน ลดลง 14.70% อันดับที่ 5 จากประเทศเวียดนามจำนวน 1,154 คน เพิ่มขึ้น 46.51%
การให้บริการที่สนามบินถือเป็น งานหลักที่ทางสมาคม และท่านนายกสมาคมได้ให้ความสำคัญต่อการให้บริการแก่สมาชิกเป็นอย่างยิ่ง เนื่องด้วยในปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามา วันละเป็นหมื่นคน ฉะนั้นเนี่ยการบริการแก่สมาชิก เราจะต้องปรับเปลี่ยน ระบบในการทำงานของเราหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้สมาชิกได้รับความสะดวกสบาย ตลอดจนระบบที่เราใช้ที่สนามบินนั้นเป็นระบบที่ทันสมัยทำให้มัคคุเทศก์ และบริษัทของท่าน รับนักท่องเที่ยวอย่างถูกต้อง และการให้บริการเหล่านี้ทางสมาคมของเราจะปรับปรุงแล้วแก้ไขเพื่อนำไปสู่การให้บริการที่ดีแก่สมาชิกในทุกๆด้าน ในส่วนของลานจอดรถของสมาคม สมาคมก็ได้ปรับปรุงแก้ไขจนปัจจุบันนี้เราได้มีลานจอดที่ได้มาตรฐาน ซึ่งการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็ให้การรับรอง แล้วก็ให้การ ดูแลเอาใจใส่เราเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ ในลานจอด ตอนนี้กำลังอยู่ในการพิจารณาของ บอร์ดชุดใหม่ของการบริหารของการท่า ซึ่งเร็วๆนี้เราจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 ตารางเมตร ซึ่งก็จะทำให้สมาชิกของเราเข้าไปจอดรถได้อย่างเพียงพอ ในส่วนของการให้บริการแก่ภคร.นั้น ทางเราก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะภคร.ของท่านนั้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการขับรถมาจากที่อื่น มาถึงที่ตรงนี้เมื่อมารอรับนักท่องเที่ยว เรามีห้องให้บริการ พร้อมทั้งมีมุมความบันเทิงเพื่อให้ คนขับนั้นได้ผ่อนคลาย และได้รับบริการที่ดี คนขับจึงมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวต่อไปได้ โดยไม่ติดขัด ทั้งนี้ทางคณะกรรมการที่ดูแล ด้านสนามบิน และดูแลด้านลานจอดนั้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านสมาชิก ที่มาใช้บริการจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และเราสัญญาว่าจะปรับปรุงและแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้บริการสมาชิกเป็นอย่างดีต่อไป สำหรับสมาชิกที่ไม่เคยไปที่สนามบินเลย วันนี้เราก็จะมีภาพการให้บริการที่สนามบินมาให้ท่านสมาชิกได้เห็นว่ามัคคุเทศก์นั้นเมื่อไปถึงสนามบินแล้ว อย่างแรกเลยที่เขาไปถึงเนี่ยเขาจะต้องไปแจ้ง กับเคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับ ก่อนขึ้นไปรับนักท่องเที่ยวที่ bubble zone ของเรานั้น จะต้องไปลงทะเบียนก่อน หลังจากลงทะเบียนจำนวนนักท่องเที่ยว ที่ถูกต้องแล้ว พร้อมกับแจ้ง flight ที่ถูกต้องเขาจะขึ้นไปที่ชั้น 2 นะครับ เพื่อไปออกคูปอง และนำป้าย รับนักท่องเที่ยวขึ้นไปสแตมป์ อย่างเคาน์เตอร์ที่ชั้น 2 พร้อมกับไปชำระเงินค่าคูปอง หลังจากนั้นแล้วมัคคุเทศก์ก็จะไปยืนใน bubble zone ซึ่งเป็นโซนที่ทางการท่าอากาศยานนั้นจัดให้กับมัคคุเทศก์ของเราได้เข้าไปรอรับท่องเที่ยว ขอให้ท่านสมาชิกแจ้งกับมัคคุเทศก์ของท่านให้ปฏิบัติตามนี้ เพื่อ เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยในท่าอากาศยาน และการทำงานร่วมกับการท่าอากาศยานนั้น เราจะต้องอยู่ในกฎและระเบียบของทางท่าอากาศยานเป็นอย่างดี จึงจะได้รับความดูแลและการสนับสนุนจากท่าอากาศยานต่อไป
ท่านสมาชิก ATTA และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะจากตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย นับตั้งแต่ต้นมกราคมถึงมิถุนายนวันที่ 20 นี้นะคะ เป็นตัวเลขทั้งหมดกว่า 2,180,000 กว่าคนค่ะ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนในขณะนี้กับปีที่แล้วนั้นยอดเพิ่มขึ้นนะคะ 43.60% เท่ากับว่าวันนี้ค่ะ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเราขยับตัวและขยายมากขึ้น นับว่าเป็นความสุขร่วมกันในเรื่องของการท่องเที่ยว แต่หน่วยงานที่ต้องเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ คือเรื่องของฝ่ายประชาสัมพันธ์ เราจะมาดูกันนะคะว่าณวันนี้ค่ะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ ATTA หรือสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวของเรานั้น มีแนวนโยบายในการพัฒนาเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เป็นการสื่อเพื่อให้สมาชิกเหล่าท่านนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดขึ้นอย่างไรกันค่ะ
ในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์ซึ่งทางผม ได้เข้ามารับผิดชอบในอีก2 ปีข้างหน้า ก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์ ในหลายๆรูปแบบ นะครับโดยเฉพาะคงจะต้องใช้ทางสื่อออนไลน์ได้มากขึ้นนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตามนโยบายการทำงานเนี่ยการประชาสัมพันธ์ คงจะมีการทำประชาสัมพันธ์ ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของสมาคมที่จะออกไปสู่หน่วยงานหรือภายนอกอย่างเดียวนะครับ ในแผนงานที่ได้กำหนดและวางไว้จะมีการทำประชาสัมพันธ์ในส่วนของ ท่านสมาชิก กิจกรรมหรือข่าวสารอะไรต่างๆที่ท่านสมาชิกต้องการสื่อออกไปให้กับทางภาครัฐหรือในกลุ่มสมาชิกบริษัทสมาชิกด้วยกันทางสมาคมก็ยินดีนะครับเพื่อจะได้นำไปดำเนินการให้เพื่อเป็นประโยชน์ในภาพรวมของ สมาชิกของทุกท่านนะครับ ในกิจกรรมที่ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้ดำเนินการไปแล้วก็คือการ ทำ e-news นะครับซึ่งท่านสมาชิกคงจะได้รับทราบได้เห็น 2-3 ครั้งแล้วในส่วนของกิจกรรมสำคัญที่ทางสมาคม กรรมการสมาคมได้ กระทำอยู่แล้วก็ในอนาคต ต่อไปก็จะมีกิจกรรมต่างๆหลากหลายถ้าท่านสมาชิกมีข่าวสารหรือว่ามีข้อมูลอะไรต่างๆที่ต้องการให้ทางสมาคม ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านสมาชิกก็ ขอความกรุณาช่วยส่งให้ทางสมาคมได้ตลอดเวลาครับ
เมื่อวันพุธที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทยหรือ THA จัดงานส่งเสริมการขาย Hotel Meets Local Agent Chinese Speaking Market ณ โรงแรม The Twin Tower กรุงเทพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมให้แก่โรงแรมสมาชิกและผู้ประกอบการนำเที่ยวในแต่ละภาค ได้มีโอกาสพบปะเจรจาธุรกิจ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกัน ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำตลาดร่วมกันในอนาคต เมื่อวันพฤหัสที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA ได้จัดประชุมสมาชิกประจำเดือนพฤษภาคม 2556 ณ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ ในเดือนนี้มีการสนทนาทางไกลผ่านสกายเรื่องสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวตลาดอินโดนีเซีย โดยได้รับเกียรติจากคุณนิธิศรีแพร ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียด้วย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2556 สมาคมส่งเสริมการส่งออกอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย Thai Software Export Promotion Association TSEP ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทย THA ได้จัดแถลงข่าวงานมหกรรมเทคโนโลยีท่องเที่ยวไทย 2013 ณ โรงแรมเลอเมริเดียนสุริวงศ์กรุงเทพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการนำเสนอบทบาทและผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศในกลุ่มธุรกิจเป้าหมาย 6 กลุ่ม ได้แก่ โรงแรม บริษัททัวร์ สนามกอล์ฟ สปา ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ช้อปปิ้งมอลล์ ซึ่งเป็นอีกก้าวหนึ่งของการส่งเสริมและพัฒนาไอทีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการลดต้นทุนและเป็นการยกระดับการแข่งขันในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสู่ระดับโลก เมื่อวันพุธที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 นายสิทธิวัฒน์ ชีวรัตนพร นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคม เข้าร่วมงาน Thailand Travel Mart Plus 2013 ซึ่งจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และร่วมออกบูธเพื่อพบปะกับเอเย่นจากต่างประเทศ ในงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายน 2556 ณ Impact เมืองทองธานี เพื่อให้การทำงานร่วมกันในองค์กรเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA ได้จัดอบรมพนักงาน โดยแบ่งพนักงานที่เข้ารับการอบรมเป็น2ชุดด้วยกัน อบรมในหัวข้อเรื่อง Service Mind หัวใจงานบริการ เมื่อวันเสาร์ที่ 8 และวันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2556 ณ โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถตลอดจนวิสัยทัศน์ เพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่แก่สมาชิกของสมาคมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีดร.อดิต ชัยรัตนานนท์เป็นวิทยากร
การบริการด้วยใจจึงเป็นหัวข้อที่สำคัญในการทำสัมมนาในครั้งนี้ เพราะเราเชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดทัศนคติของพนักงานทุกคนนะครับเป็นที่ยอมรับและมีทัศนคติที่ดีต่อการบริการที่ดีให้กับสมาชิกแล้ว สมาคม ATTA เราก็จะมีการบริการและก็มีภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นที่ยอมรับต่อสังคมต่อไปครับ
เมื่อวันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2556 นายสิทธิวัฒน์ ชีวรัตนพร นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA ร่วมงานแถลงข่าว วิเคราะห์สถานการณ์ท่องเที่ยวและแนวโน้มปี 2556 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ จัดโดยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมื่อวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2556 สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA ได้เข้าร่วมโครงการประกวดสมาคมการค้าดีเด่น ปี 2556 จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ทั้งนี้ ดร.อดิต ชัยรัตนานนท์ อุปนายกสมาคม ได้อธิบายในปัจจัยตัวชี้วัดต่างๆของสมาคมต่อคณะกรรมการของโครงการ ณ ห้องประชุมสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ทั้งนี้จะรู้ผลการประกวดในเดือนกรกฎาคม 2556 เมื่อวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2556 นายสิทธิวัฒน์ ชีวรัตนพร นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA และคณะกรรมการสมาคมเข้าร่วมประชุมคณะทำงานตลาดยุโรป เพื่อปรึกษาหารือเรื่องแผนการตลาดยุโรป ณ ห้องประชุมสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว
ก็คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวอยู่นั้นก็ ทำให้ จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาจากตลาดยุโรป แอฟริกาตะวันออกกลางเองก็ดีก็ยังไม่สามารถที่จะเติบโตได้อย่าง มากนะแต่ว่าก็อย่างไรก็ดีก็เราก็พยายามที่จะรักษา ตลาดไว้ได้ตามสมควรนะครับก็ปีที่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจาก ตลาดยุโรปมาประเทศไทยประมาณ 5,400,000 คนซึ่งก็ยังเติบโตอยู่ประมาณ 9% เศษๆนะครับ นักท่องเที่ยวเองซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา หลายครั้งแล้วนะถึง 60% จากตลาดนี้ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยหลายๆครั้ง นะครับแล้วก็เราก็ยัง จำเป็นจะต้องหานักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆหรือตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับที่ยังไม่เคยมา จาก ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เราก็จำเป็นที่จะต้อง ขยายการดำเนินงานทางการตลาดด้วยการที่จะต้องนำเสนอ สินค้าหรือกิจกรรมใหม่ๆนะฮะประกอบกับนักท่องเที่ยวยุคใหม่นี้เราก็จะเห็นว่าเขาต้องการสิ่งที่ ได้รับ คุณค่ามากขึ้นนะครับเพราะนั้นเราจึงได้มีการจัดทำกิจกรรมนะฮะ โดยเชิญสื่อมวลชนที่เป็น บล็อกเกอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับมาประเทศไทยในเมื่อเดือนเมษา ที่ผ่านมาซึ่งเราเรียกว่าโครงการ Thailand Academy นะฮะมีการจัดนำ บล็อกเกอร์ต่างๆเหล่านี้เดินทางไปในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย 5 เส้นทางนะทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ ก็ไปทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมไทยนะครับคำตอบที่ได้รับก็คือความประทับใจส่วนใหญ่ก็คือความประทับใจในความเป็นไทยความเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ด้วยประสบการณ์ของเขาเองนะครับก็อยากจะเชิญชวนสมาชิกของ ATTA นะฮะได้ร่วมกันพัฒนานะครับ กิจกรรม ในลักษณะนี้เพื่อนำเสนอเป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ให้แก่นักท่องเที่ยวในโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคยุโรปนะได้มาสัมผัสแล้วก็คิดว่าเราก็จะเป็นทางหนึ่งที่เราจะได้ช่วยกันขยาย ตลาดการท่องเที่ยวมากขึ้นนะรวมทั้งให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้สัมผัสเรียนรู้แล้วก็ได้ใช้จ่ายในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย นะครับ ทั้งนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยินดีนะครับที่จะร่วมมือกับ ทางสมาคม ATTA นะฮะแล้วก็สมาชิกของสมาคมในการที่จะ ดำเนินการในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ต่อนะฮะโดยทั้งในแง่ของการประชาสัมพันธ์และก็ ส่งเสริมการขายร่วมกันนะครับ
ท่านสมาชิก ATTA และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะที่ชมจบลงไปแล้วนะคะเป็นการสรุปกิจกรรมเรื่องเด่นที่ผ่านมาในรอบเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน 2556 นะคะ ขณะนี้นะคะที่ฉันถ่ายทำอยู่ที่วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะและที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือหลวงพ่อโตค่ะหลวงพ่อใหญ่มีชื่อเต็มว่าพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญค่ะมีความสูงเท่ากับตึก5ชั้นมองแล้วก็เหลืองอร่ามจากทางไกลนะคะ เรามาช่วยกันพัฒนาชาติเรามาช่วยพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวและเราเชื่อว่าณวันนี้นะคะการท่องเที่ยวที่พัฒนาขึ้นเป็นความร่วมมือร่วมใจของสมาชิก ATTA โดยส่วนใหญ่เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ